นักอ่านหลายคนเนี่ยยกให้กับคุณแบมแบมนะคะ เป็นนักเขียนระดับหนึ่งทุกคนเลยไม่กล้ากรี๊ดเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นเสียงปรบมือนะคะ แล้วก็กรี๊ดได้เล็กน้อยโอเค <laughs> ตามนั้นนะคะ ดีใจ
ตลกนะ ทุกคนคิดว่าตลกไหมครับ
ไม่ตลก
เฮียอี้นะ ตลกเหรอ
แอบตลกหรือเปล่า เอาอย่างนี้ต้องถามคนที่แสดงคู่กันนะคะ
หรือว่า
ว่าจริงๆเฮียตลกไหมคะ
คือที่เฮียอี้เขาตลกนี่เพราะว่าหน้าหน้าตาเขาดูตลกหรือเปล่าครับไม่แบบว่า
อะไรเนี่ย
คนนัด
ไม่เฮียอี้ไงไม่เหมือน เพราะว่าเฮียอี้จะมีผมเป็นเหมือนแบบแมงสาบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จะชอบทำหน้าแบบบึ้งบึ้งอืมซึ่งเห็นแล้วมันก็มันก็ดูตลกอะครับแฮ่
แต่ว่าเฮียอี้ไม่ตลกนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่หลายๆคนนะคะเขายกให้เราเป็นนักเขียนนิยายสายคลายเครียดค่ะ
ก็ต้องแบบต้องแบบ
แล้วช่วยเขาไหมอ่ะ
ต้อง ช่วยก็แบบเราก็จะจับจับให้เขาก่อน
อืม
action อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยผมจิ้มตายแล้วเหรอ
อุ้ย
ยังไงอ่ะ
อุ้ย
ไหนดูซิ
ปล่อยให้ทีมไปก่อนละกัน
เสมอว่านิยายตลกแต่ว่าเฮียอี้ไม่ใช่คนตลกนะ
เอาเหรอ
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรื่องมันเครียดแล้วเราเป็นแบบว่าไม่อยากให้นักอ่านเครียดเราก็เลยแบบว่าเล่าให้มันครบ
ไม่ตลกเลย แต่ทุกคนดูแล้วก็ตลกครับแต่ว่าทำให้มันก็จะเป็นมุมที่ทำให้เหมือนกับคลายเครียดด้วย
โอเค
แล้วก็แบบ
ค่ะ
มีรอยทุกคนจะได้มีรอยยิ้มด้วยครับ
ครับ
อ่ะ fighting ค่ะ ไป ส่งกำลังใจให้น้องหน่อย
คนหนึ่งครับ
แต่คนหนึ่งที่อยากมี
นะ
car care
ครับ แต่ว่าเขาเลือกใช้วิธีการที่ผิดไป
อืม ค่ะ
อารมณ์แบบดูฉวัดเฉวียนตลอดเวลาครับผมแล้วก็ไม่ค่อยแสดงแบบ
ค่ะ
ไม่ค่อยแสดงอารมณ์อื่นๆ นอกจากความหงุดหงิดความ
คือต้องแบบได้อีก
ต้องดุกว่านี้ต้องดุกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่อี้เป็นคนที่แบบดุเฉียบขาดมากๆครับ
ค่ะ
แล้วครับ
เอ้ย
ในนี้เฮียผมอาจจะกลัวเฮียแบบ ไม่กล้าบ้างแต่ดื้อเฮียผมสู้นะ
ค่ะโชคดีนะที่อันนี้เป็นดื้อเฮีย ก็เลยแบบสามารถเป็นนะอันนี้ในบทนะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ปะ
ได้หมดได้หมดครับ
หนึ่ง
แล้วก็กล้องนะครับได้รับบทเป็นวินเนอร์ก็เป็นเพื่อนแก๊งแก๊งแก๊งเขาชื่ออะไรนะ
แกงชื่อแกงชื่อแกง
โอ้โหชื่อ.